ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เธอพบเขาเพียงไม่กี่วัน แล้วก็แต่งงาน เขาอ่อนโยน อบอุ่น เหมือนคนที่หลุดมาจากความฝัน แต่หลังคืนแต่งงานคืนเดียว เขาหายไป ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีข้อความ ไม่มีแม้แต่เงา เธอร้องไห้ สับสน พยายามลืม เวลาผ่านไป3 เดือน เธอเริ่มใช้ชีวิตใหม่ สมัครงานในบริษัทเล็กๆ ย้ายมาอยู่คอนโดในซอยเงียบ เช้าวันหนึ่ง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ตึก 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 เธอเปิดประตู ข้างหน้าคือชายในชุดสูทดำ ใบหน้าเหมือนคนคุ้นเคย แต่แววตาเย็นชา ราวกับไม่รู้จักเธอ คุณคือภรรยาของนายอคินใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ลึกๆแฝงความกดดัน เธอพยักหน้า มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง กรุณาตามผมมา เขายื่นเอกสารให้ เธออ่านข้อความช้าๆ ยินดีต้อนรับกลับบ้านภรรยาของหัวหน้ากลุ่มไวรัสแดง คำในกระดาษพร่าเลือน เธอหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงในหัวกรีดร้อง แต่มือของชายคนนั้น ก็กำลังพาเธอก้าวไปข้างหน้า ถนนหน้าอพาร์ตเมนต์ว่างเปล่า มีเพียงรถตู้ดำติดฟิล์มทึบจอดรอ ภายในรถ กลิ่นบุหรี่ กลิ่นน้ำหอมชาย และกลิ่นเลือดที่บางเบาแทรกอยู่ เธอเห็นเขา ชายผู้เคยเป็นสามี นั่งอยู่ปลายรถ ดวงตาเขาจ้องเธอ ไม่ใช่ด้วยความรัก แต่เหมือนสัตว์นักล่าที่มองเหยื่อ ยินดีที่ได้พบอีกครั้ง เขากล่าว เสียงแหบต่ำ ก่อนที่ประตูจะปิดลง เธอได้ยินเสียงล็อกจากด้านใน ความเงียบ กลืนเธอเข้าไปในโลกที่ไม่อาจถอยกลับ เบาะหนังเย็นเฉียบแนบหลังเธอ สายตาเขาไม่ละไปไหน เหมือนกำลังวัดใจเธอทุกลมหายใจ เธอกำมือแน่น พยายามควบคุมสั่นไหวที่แล่นขึ้นมาตามแขนขา ทำไม เสียงเธอสั่นพร่า แต่เขายิ้ม รอยยิ้มที่ไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เจอกันเลย เพราะเธอเป็นของฉันแล้ว เขาพูดช้าๆ แต่ทุกถ้อยคำเหมือนตะปูตอกลงกลางใจ รถเคลื่อนตัวออกจากซอย ไฟถนนวูบผ่านกระจก แสงสลัวข้างนอกทำให้โลกดูบิดเบี้ยวผิดรูปร่าง กลิ่นอับชื้นภายในรถเริ่มชัดขึ้น เหมือนมีบางอย่างเน่าเปื่อยอยู่ในความมืด เขาเอื้อมมือมา สัมผัสหลังมือเธอเบาๆสัมผัสเย็นเฉียบจนเธอสะดุ้งเฮือก จำสัญญาเราได้ไหม เขากระซิบ ลมหายใจเขาแตะที่ใบหูเธอ เย็นเยียบเหมือนลมหิมะ เธอส่ายหัว น้ำตารื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะแห้งแล้ง เหมือนเสียงกระดูกเสียดสีกัน ฉันตายไปแล้วในคืนนั้น เขากระซิบอีกครั้ง ดวงตาเขาเรืองแสงสีแดงจางๆในความมืด และเธอ เธอต้องตามฉันไป ลมหายใจเธอสะดุด เหมือนถูกมือมองไม่เห็นบีบเขาอย่างช้าๆเธอหันไปมองกระจกด้านข้าง เงาของเขาในกระจก ไม่สะท้อนเลยแม้แต่นิดเดียว ลมหัวใจเธอแทบหยุดเต้น ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยความเย็นเยียบ รถแล่นลึกเข้าไปในตรอกมืด แสงไฟเริ่มหายไปทีละดวง เหลือเพียงความมืดหนาทึบโอบล้อม เสียงเครื่องยนต์ครางต่ำ เหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังล่าเหยื่อในเงามืด เขาขยับเข้าใกล้อีกนิด มือเย็นเฉียบแตะที่แก้มเธอเบาๆคืนนี้ เสียงเขาต่ำลง แฝงด้วยความหวานชวนสะอิดสะเอียน เธอจะกลับมาเป็นของฉันอย่างแท้จริง เธอพยายามจะผลักเขาออก แต่แรงเธอเหมือนหายไปกับความหนาวเย็น ริมฝีปากเขาแตะแผ่วเบาที่หน้าผากเธอ ผิวเธอร้อนวาบราวถูกไฟลวก แล้วจู่ๆรถก็หยุดกระทันหัน ประตูข้างเปิดออกเองช้าๆเผยให้เห็นตึกหลังหนึ่งเก่าโทรม หน้าต่างแตกกระจาย เถาวัลย์ปกคลุมไปทั่ว ลมหนาวพัดกรูเข้ามา หอบเอากลิ่นเหม็นเน่าที่ทำให้เธอแทบอาเจียน เขาจับข้อมือเธอแน่น ลากเธอลงจากรถโดยไม่พูดอะไรอีก พื้นปูนเย็นเฉียบใต้เท้า เศษแก้วแตกและเศษซากกระเบื้องบดขยี้เสียงกรอบแกรบ เธอมองขึ้นไป เห็นเพียงหน้าต่างแต่เป็นโพรงมืด เหมือนมีดวงตานับไม่ถ้วนจ้องมองจากความมืดนั้น เขาพาเธอเข้าไปในตึก ประตูไม้ผุพังเปิดแอดช้าๆส่งเสียงเสียดหูจนหนาวสันหลัง ภายในตึก มืดสนิท มีเพียงแสงจากปลายทางเดินเรืองริบหรี่ เหมือนแสงเทียนใกล้ดับ เขาจูงเธอไปข้างหน้า ผ่านกำแพงเต็มไปด้วยรอยข่วนและคราบดำเหนียวเหนอะ กลิ่นอับและกลิ่นเลือดเก่าๆยิ่งทวีความรุนแรง เหมือนทุกก้าวที่เดินลึกเข้าไป เธอก็ยิ่งห่างจากโลกที่เธอรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆสุดปลายทางเดิน มีประตูบานหนึ่งตั้งอยู่ ประตูนั้น เหมือนกำลังสั่นไหวเองเบาๆราวกับมีบางสิ่งรออยู่ข้างหลัง เขาหยุดยืนหน้าประตู มือยังจับข้อมือเธอแน่นจนเจ็บแปลบ ดวงตาเขาจ้องมองบานประตูนั้น เหมือนกำลังสื่อสารกับบางอย่างที่เธอมองไม่เห็น เธอกลืนน้ำลายฝืดคอ ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก บานประตูค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ เสียงบานพับเก่าขึ้นสนิมดังเอียดในความเงียบ ภายในห้องนั้น มืดสนิทจนมองไม่เห็นอะไรนอกจากเงาตะคุ่มเคลื่อนไหว กลิ่นคาวเลือดสดใหม่ตีขึ้นมาอย่างรุนแรง เหมือนเพิ่งมีบางอย่างถูกสังเวยไปหมาดๆเขาหันมาหาเธอ ยิ้มกว้างอย่างบ้าคลั่ง เผยให้เห็นฟันซี่เรียงสวยเกินจริง เหมือนฟันของสัตว์นักล่า เข้าสิ เสียงเขาขาดเป็นห้วง เหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเอง เธอส่ายหัว น้ำตาไหลอาบแก้ม ร่างกายสั่นระริกไม่อาจควบคุม แต่แรงจากมือเขาบีบบังคับให้เธอก้าวเข้าไป ภายในห้อง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศ ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความหิวกระหาย ตรงกลางห้อง มีแท่นหินสีดำ เต็มไปด้วยรอยข่วนและรอยเลือดเก่าแห้งกรัง เขาพาเธอไปหยุดอยู่หน้ามัน มืออีกข้างของเขาดึงบางสิ่งออกมาจากเสื้อโค้ท เป็นผ้าคลุมสีดำขาดวิ่น เปื้อนคราบบางอย่างที่มองไม่ชัด เขาสวมผ้าคลุมนั้นให้เธอ กลิ่นเหม็นอับและกลิ่นเนื้อเน่าแทรกเข้าจมูกจนเธอแทบสำลัก แล้วเขากระซิบที่ข้างหูเธออีกครั้ง พิธีกรรมต้องเสร็จสมบูรณ์ เสียงเขาแหบพร่า เต็มไปด้วยความคาดหวังบิดเบี้ยว ทันใดนั้นเอง เงาสีดำจากมุมห้อง เคลื่อนตัวรวดเร็วราวกับหมอกมีชีวิต มันล้อมเธอไว้ทุกทิศทาง หนาวเย็นจนกระดูกสั่นสะท้าน และในแสงสลัวสุดท้าย เธอเห็นบางอย่างคืบคลานออกจากความมืด บางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้เลย มันมีรูปร่างบิดเบี้ยว แขนขายาวผิดสัดส่วน ผิวหนังแตกลอกเผยให้เห็นเส้นเลือดสีดำเต้นตุบๆใต้ผิว ดวงตาของมัน เป็นโพรงลึกมืดมิด เหมือนดูดกลืนทุกสิ่งที่สบตาเข้าไปในห้วงนรก กลิ่นเน่าเหม็นยิ่งรุนแรง เหมือนซากศพที่ถูกขุดขึ้นจากดินชื้นๆหลังฝนตก มันส่งเสียงครืดคราดจากในลำคอ เสียงนั้นเจือด้วยความเจ็บปวด และความหิวกระหายที่ไร้ขีดจำกัด เขาผลักเธอไปข้างหน้า ตรงสู่แท่นหินสีดำที่แผ่ไอเย็นเหมือนน้ำแข็ง เธอพยายามขัดขืน ร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่แรงในร่างเธอเหมือนหายไปหมด มือเย็นเฉียบของเงาดำเอื้อมมาจับแขนเธอแน่น กรงเล็บมันกรีดผิวเธอจนเลือดซึมออกมาเป็นทาง เขามองภาพนั้นด้วยสายตาเปล่งประกาย เหมือนคนที่เฝ้ารอความสำเร็จมานานนับปี แค่สละหัวใจของเธอ เขาพูดเบาๆ แต่ทุกคำเหมือนกรีดลึกลงในจิตใจ ฉันก็จะเป็นอิสระ เธอเบิกตากว้าง สับสน หัวใจเต้นกระหน่ำราวจะระเบิด เขายิ้มเศร้าๆ แล้วเอ่ยเสียงแผ่ว ขอโทษนะที่รัก ก่อนที่บางอย่าง เย็นเยียบ จะแทงทะลุผ่านหน้าอกเธออย่างไร้ความปราณี เลือดอุ่นไหลทะลักจากบาดแผล หยดลงบนแท่นหินสีดำ ซึมหายไปเหมือนถูกดูดกลืน เธอทรุดลง สายตาพร่ามัว แต่ยังเห็นเขา เขากำลังร้องไห้ น้ำตาไหลรินบนใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเสียใจ เงาดำรอบตัวเริ่มสั่นไหว เปล่งเสียงกรีดร้องน่ากลัว ก่อนจะแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ เหมือนควันไฟถูกลมกรรโชกพัดกระหน่ำ เขาทรุดลงข้างเธอ อ้อมแขนโอบเธอไว้แน่น เสียงกระซิบข้างหูแผ่วเบา ขอบคุณ ที่ปลดปล่อยฉัน สัมผัสสุดท้ายที่เธอรู้สึก คือความอบอุ่นจางๆจากเขา ก่อนที่ทุกอย่างรอบตัวจะเลือนหายไปในแสงสว่างอ่อนนุ่ม เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง มีเพียงท้องฟ้าสีเทาเหนือซากตึกเก่า ไร้เงาของเขา ไร้เงาของเงาดำ มีเพียงลมหายใจแผ่วเบาในอกเธอ ที่ยืนยันว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่บางสิ่งในตัวเธอ ได้จากไปตลอดกาลแล้ว แน่นอนนี่คือตัวอย่างตามที่คุณขอ